<coughs> สวัสดีครับอยู่กับผมเอ็มป่วน มีเรื่องมาเล่า EP 7 สำเร็จได้ทุกสถานการณ์ด้วยกลยุทธ์ในสามก๊ก ตอน มนุษย์จะไปถึงศักยภาพสูงสุดได้อย่างไร หากไร้ซึ่งความท้าทายและอันตราย เริ่ม สารแห่งผู้ชนะ เซโรโทนิน ยืดตัวตรงอกผายไหล่ผึ่ง ก็เปิดมาได้ก่อนเท่ๆนะฮะเป็นคำผมเท่ๆ เขาบอกว่ามนุษย์เนี่ยจะไปถึงศักยภาพในตามหัวเรื่องเนาะ หากไร้ความท้าทายแล้วก็อันตราย อ่ะเรามาดูเนื้อหาในเรื่องนะครับ หลักๆเลยก็คือเขาจะพูดถึงสารอยู่2สารก็คือเซโรโทนินแล้วก็ ออกโทพามีนนะครับ ตอนนี้ ให้สังเกตพฤติกรรมมนุษย์ก่อนนะครับพวกนักมวยนักฟุตบอลอะไรพวกนี้นะครับในการที่จะเข้าสนามแข่งขันสังเกตว่า ทุกคนจะเดินแบบ มีความมั่นใจอกผายไหล่ผึ่งแต่ว่าพอระฆังหมดยกหรือเสียงนกหวีดหมดเวลาเงี้ยกลับจะมีคนที่เดิน คนชนะนะครับที่เดินออกมาที่จะยืดตัวตรงอกผายไหล่ผึ่งแต่คนที่แพ้เนี่ยคนที่แพ้ก็จะแบบก้มหน้าก้มตางอตัวเหมือนกุ้งนะครับประมาณนี้ มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์หรือเปล่าพอเกิดคำถามขึ้นมานะ ลิงกอริลลาเขาว่าเวลาสู้นะครับสัตว์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวกลิงเงยพวกโจรสลัดก็ได้โจรสลัดเวลาจะสู้เวลาจะรบอะไรวะเนี่ยก็จะเห็นว่าเขามีการปลุกระดมความกล้าหาญ นะครับพวกไม่ว่าจะเป็นกอริลลาที่แบบ ทำอะไรอะ ทุบที่หน้าอกของตัวเองนะครับเพื่อที่จะแบบ กระตุ้น ให้ตัวเองแบบ มีพลังอ่ะกดดันคู่ต่อสู้นะครับ อ่ะเข้าสู่เนื้อหาของเรา เขาบอกว่าไอสารเซโรโทนินเนี่ยมันจะหลั่งเยอะมากในเมื่อตอนที่เราเนี่ยชนะนะครับเป็นผู้ชนะนะครับสารเซโรโทนินจะหลั่งออกมามากกว่า ออกโทพามีนนะครับก็คือสารแห่งชัยชนะจะหลั่งออกมาเยอะกว่า ส่วนถ้าสมมุติเราแพ้นะครับหดหู่กังวลหรือว่าอะไรประมาณนี้มันจะหลั่งสารอีกตัวหนึ่งออกมาเยอะกว่า เซโรโทนินสารนั้นชื่อว่า ออกโทพามีนนะครับสารนี้จะหลั่งออกมาเยอะกว่าถ้าแบบเรารู้สึกแบบว่า พ่ายแพ้หดหู่กังวล สารตัวนี้จะ หลั่งออกมาเยอะกว่านะครับการที่เราจะหลั่งสารเซโรโทนินได้อย่างเต็มที่เนี่ยบุคลิกของเรามันต้องได้ หนึ่งเลยต้องยืดหลังตรงนะครับให้ ช่องว่างระหว่างราวนมเนี่ยมันห่างกันยิ่งห่างกันมากนะครับอกยิ่งเปิดออกแล้วก็มันระดับการหลั่งสารเซโรโทนินเนี่ยจะยิ่งเพิ่มมากขึ้น นะครับ ส่วนนี่แหละ มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำไมเวลาเรานั่งสมาธิจึงต้องให้นั่งหลังตรงนะครับ เพราะว่าไอสารเซโรโทนินเนี่ยมันจะมีผลต่อระบบ ร่างกายของเรานะครับทำให้เราแบบ หายใจได้สะดวกขึ้นนะครับถ้าเรานั่งหลังตรงอะไรประมาณนี้ เซโรโทนินเนี่ยเป็นสารชนิดหนึ่งนะครับเป็นสาร แห่งผู้ชนะเขาตั้งเขาว่าอย่างนั้นนะ เมื่อเราคิดฟุ้งซ่านสารก็จะปั่นป่วนกับเรานะครับ พระท่านว่าจิตสงบย่อมเกิดปัญญา ถ้าเราจะมาวิเคราะห์คร่าวๆก็คือถ้าสมมุติว่าเราทำให้ร่างกายเราหลั่งสาร ไอเซโรโทนินเนี่ย มากขึ้นนะครับร่างกายของเราอาจจะเกิดความคิดมีไอเดียแปลกๆแปลกใหม่เพิ่มมากขึ้นนะครับเพียงแค่เราต้องหลั่งสารตัวนี้ออกมาให้เยอะๆแค่นั้นนะครับสารแห่งผู้ชนะนะครับ ให้ทดลองนะครับเพราะว่าให้คุณลองทดลองยืนดูตอนนี้ก็อยู่ถ้าสมมติท่านนั่งอยู่ก็ ยืนดูก็ได้นะครับยืนนั่งดูก็ได้สักพักหนึ่ง หรือว่ามีเหตุต้องเจรจากับคู่กรณีฝ่ายตรงข้ามอะไรประมาณนี้ให้ลองดูถ้าเราอกผายไหล่ผึ่งไปคุยกับเราตัวงอไปคุยคุณคิดว่าอันไหน สถานการณ์มันจะออกมาทางเรามากกว่ากัน ถ้าเราเดินอกผายไหล่ผึ่งเข้าไปนะครับจะรู้สึกว่าโอ้โหคู่ต่อสู้ถ้าเป็นผมเห็นคู่ต่อสู้นะผมก็รู้สึกว่า นี่น่ากลัวคือแบบเขามีความมั่นใจมาคือถ้าคนมีความมั่นใจอะไรก็เป็นไปได้นะครับผมว่าอย่างนั้นนะรู้สึกว่าอย่างนั้น ทำไมถึงมีศัพท์เกี่ยวกับอกเยอะแยะมากมายอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหัวข้อนะครับอีกหนึ่งหัวข้อ ที่เขาพูดถึงในเรื่อง ในหัวข้อนี้นะครับในตอนนี้ ทำไมอกถึงมีศัพท์เกี่ยวกับอกมากมายทำไมถึงมีศัพท์เกี่ยวกับอกมากมายเช่นแบบเปิดอกคุยยืดอกรับผิดชอบ ยืดแขนออกไปทำงาน อะไรประมาณนี้ยืดอกผูกถุง เห็นไหมทำไมเหล่านี้ถึงจะมีอกเข้ามาเกี่ยวข้อง ลองรับชมกันเขาบอกว่าการยืดตัวตรงเนี่ยการยืดตัวตรงเนี่ย อกผายไหล่ผึ่งนั่นคือการพร้อมลุยนะครับมันคือการพร้อมลุยกล้าที่จะรับผิดชอบกล้าที่จะเผชิญหน้าไม่ว่าจะอารมณ์ไหนในชีวิต นะครับเพราะชีวิตมันมีเรื่องที่ท้าทายตื่นเต้นและลุ้นอยู่เสมอนะครับลุกขึ้นมาสู้กับปัญหา ที่เข้ามาท้าทายยืดตัวให้ตรงอกผายไหล่ผึ่งแล้วลองกับมันสุดตั้งนะครับ อย่างที่ผมพูดไปคนที่มีความมั่นใจย่อม อะไรย่อมเกิดขึ้นได้ ยกตัวอย่างเป็นเรื่องของสามก๊กเนาะทีนี้ก็เข้ามาในสามก๊กนะครับกวนอูนะครับเขาบอกว่าเป็นกวนอูเนี่ยเป็นเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์ในสามก๊กเลย สังเกตดีๆกวนอูจะอกผายไหล่ผึ่งเสมอนี่นะครับเพราะว่ากวนอูกล้าที่จะเผชิญหน้ากับอันตรายต่างๆแม้ความตายก็ไม่กลัวนี่คือกวนอูนะครับ กวนอูต้องเจอกับความท้าทายแบบเยอะมาก แต่เขาทำเพียงแค่อกผายไหล่ผึ่งและลุยเข้าไปในกองทัพแค่นั้นก็รู้สึกน่าเกรงขามมากพอแล้วครับสำหรับชายผู้นี้ที่ชื่อว่ากวนอู เรื่องของกวนอู สรุปให้เลยแล้วกัน <laughs> ผมคร่าวๆนะครับส่วนใหญ่วีรกรรมของกวนอูก็ทุกคนก็น่าจะเคยได้ยินมาบ้างนะครับสำหรับผู้ชมที่ฟังสามก๊กนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปตอนนี้ให้เลยแล้วกันนะครับเขาบอกว่ากวนอูไม่มีความหวั่นเกรงแม้แต่น้อย แต่กลับนั่งและยืน ยืดหลังตรง อกผายไหล่ผึ่ง ท่วงท่าล้วนแต่เท่องอาจสง่างาม คุยเจรจาการเมืองเนี่ยก็ไม่ได้มีความกลัวกล้าที่จะเผชิญหน้ากับอันตรายทั้งปวง แต่เนื่องด้วยน้ำน้อยย่อมแพ้ไฟนะครับ จึงต้องใช้กลยุทธ์ หลายๆอย่างนะครับเข้ามาช่วยนะครับ ในการ เขาเรียกว่าอะไรอะสู้รบนะครับเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ภารกิจของเล่าปี่ในวันข้างหน้านะครับนับว่าชาญฉลาดในการเอาตัวรอดออกมานะครับจาก สถานที่ที่อันตราย หากแต่ว่าไอ้กราฟชีวิตของกวนอูเนี่ยเมื่อขึ้นถึงจุดที่พีคสุดเนาะกราฟชีวิตของคนเรานะครับถ้าขึ้นถึงจุดสูงสุดแล้วแน่นอนถ้ามันสูงสุดแล้ว หลังจากนั้นมันจะต่ำลง นะครับเวลาก็จะต่ำลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับกราฟชีวิต ด้วยความหยิ่งผยองลุยไปข้างหน้าอย่างเดียวไม่คิดอะไรจึงจบชีวิตด้วย ลูกน้องตัวเองนะครับ สำหรับกวนอู แม้ตอนสุดท้ายนะครับแม้ตอนสุดท้ายที่ถึงจุดสุดท้ายของชีวิตนะครับก็ยังจะไว้ลายยืดตัวตรงอกผายไหล่ผึ่งกล้าเผชิญหน้ากับอันตรายอย่างไม่หวั่นเกรง ชายผู้นี้คือกวนอู เทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์ของสามก๊กนะครับ ใจกวนอูเนี่ยซื่อสัตย์ต่อเล่าปี่มากนะครับคุณลองไปหาดูนะครับกวนอูที่แบบโอ้โหสุดยอดละ คือที่หนึ่งอ่ะ ในเรื่องของสามก๊กนะครับไม่ว่าโจโฉซุนกวนล้วนแต่ต้องการให้กวนอูเข้ามาทำงานด้วย หากแต่กวนอูทำงานด้วยใจที่ มีแค่เล่าปี่ <laughs> จะเป็นซีรีส์วายไปเนี่ยที่แบบเคารพต่อเล่าปี่แค่เพียงผู้เดียว แค่นั้นนะครับปิดตำนานกวนอูนะครับเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์ แค่นี้ครับ <laughs> แล้วก็สุดท้ายนะครับเขาฝากปิดท้ายด้วยว่าคุณก็ลองทดลองดูด้วยตัวเองง่ายๆสักระยะหนึ่งก็ได้นะครับแล้วจะพบว่าแบบไหนที่คุณรู้สึกว่ามีพลังพร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะบวกกับงานกับอะไรต่างๆ พร้อมที่จะรับมือกับปัญหาอุปสรรคในชีวิตมากกว่ากันระหว่างการที่ยืดตัวตรงอกผายไหล่ผึ่งสร้างบุคลิกที่สง่าผ่าเผย กับการห่อตัวนั่งหลังค่อม แล้วก็ออกไปเผชิญปัญหาอันไหนมันจะดูดีสำหรับคุณก็ลองเลือกเอานะครับ ถ้ามุมมองของผมนะครับผมจะมองว่าบุคลิกภาพเนี่ย สำหรับผมนะครับผมว่าบุคลิกภาพนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญนะครับยกตัวอย่างง่ายๆก็ได้ถ้าเราไปเจอผู้คนภายนอกอย่างเงี้ยเขาก็ถามว่าเขาไม่ได้รู้จักเราสิ่งแรกที่เราจะมองที่เขาจะมองเรานะครับผมว่ามันก็เป็นบุคลิกภาพถูกต้องไหมครับอาจจะเป็นหน้าตาลักษณะท่าทางบุคลิกภาพ ถ้าสมมุติว่าเราเดินหลังค่อม อะไรอย่างเงี้ยทำให้บุคลิกภาพเราเสียนะครับอาจจะไม่โดนใจแบบ วัยรุ่น สาวๆอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะงั้น บุคลิกภาพถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในมุมมองของผมนะสำคัญอีกรองลงมานะครับในชีวิตของผมจะมองเรื่องของสุขภาพก่อนคืออันดับหนึ่งนะครับเรื่องรองจากนั้นมาก็เป็นเรื่องพวกทั่วไปนะครับบุคลิกภาพก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยเหมือนกันนะครับ พยายามฝึกไว้ก็ดีนะครับในการสร้างบุคลิกภาพของตัวเอง อีกอย่างหนึ่งนะครับไม่กล้าเผชิญหน้า ก็ไม่สามารถไปอยู่จุดสูงสุดได้ อันนี้คือคำคมที่ผมเขียน จดบันทึกไว้นะครับ อาจจะมองว่าแบบถ้าสมมุติ เราไม่กล้าสู้กับอะไรสักอย่างก็หมดหวังที่จะแบบ เป็นที่หนึ่งสมมติเป็นการแข่งขันอย่างเงี้ยถ้าเรา ไม่คิดจะสู้ตั้งแต่แรกแบบใจไม่สู้ไม่กล้าที่จะตอบโต้ไม่กล้าที่จะสู้อะไรกับเขา ตำแหน่งแชมป์มันก็ตำแหน่งแบบชนะเลิศมันก็เป็นไปได้ยากนะครับผมว่า เหมือนมีคำหนึ่งผมเคยได้ยินมาเขาบอกว่า ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังแต่ถ้าสมมุติในมุมมองกลับกันนะครับถ้าสมมุติคุณไม่ได้คาดหวังเลยแล้วคุณจะสมหวังได้อย่างไร ก็ตัดสินใจเลือกเอาก็ได้นะครับว่าคุณจะเป็นคนที่คาดหวังที่พร้อมจะสมหวังหรือจะเป็นคนที่ไม่คาดหวังแล้วก็ไม่ได้อะไรเลย ไม่เจ็บปวด ผมว่าการความเจ็บปวดเป็นสิ่งที่ดีนะครับมัน ช่วยสอนให้เราได้รู้ถึงหลายๆอย่างนะครับจะเป็นหลักๆเลยที่จะได้ก็คือประสบการณ์ในจุดนั้นนะครับ ทุกความเจ็บปวดย่อมมีประสบการณ์ที่ดีแฝงไว้เสมอ EP นี้มีเพียงแค่นี้ครับก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับเดี๋ยวลองคอมเมนต์ดูนะครับผมจะพยายามตอนนี้ก็ยังไม่ได้หาข้อมูลนะครับในการ อัดคลิปนะครับช่วงเวลาก็น้อยเนาะ ช่วงเวลาผมค่อนข้างที่จะน้อยนะครับในการ ตัดคลิปช่วงนี้ก็วุ่นวายนิดหน่อยนะครับก็อาจจะยังไม่ได้หาข้อมูลลงลึกเข้าไปในเรื่องนะครับแต่ว่าหลังจากนี้จะพัฒนาไอ้ตัว มีเรื่องมาเล่านะครับก็คือจะไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติมให้ในส่วนที่แบบน่าสนใจแล้วก็ทำให้ตัวของผู้ฟังของคุณได้มีการพัฒนาอะไรเพิ่มมากขึ้นสักนิดนึงก็ยังดีนะครับเดี๋ยวจะไปหาเพิ่มเติมมาให้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ